สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ด้วยครับ สวัสดีวันศุกร์ด้วยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
iHAVECPU เปา iHAVECPU นะครับ วันนี้
อืม
เจอกันทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหม
จะใช่
เรามาถึงการ์ดจอตัวระดับแบบ entry level
อ๋อ
อ่า หรือว่าระดับแบบเริ่มต้นแล้วกัน
ครับผม
นะครับ วันนี้เขียวชนแดงคุณคิวครับ
อืม เอาอีกแล้ว เขียวชนแดงอีกแล้วนะครับ
แต่ว่าวันนี้เป็นรุ่นเล็กชนรุ่นเล็กครับ
ครับ
ถือว่าเล็กนะ
เล็ก
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
อา
rtx ค่ายเขียว ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ครับ
ครับผมใช่
นี่คือค่ายเขียว
อา ให้เขียวก่อน
แรม แปด จี ดี อาร์ หก
ตัวน้อง
วันนี้มาเจอกับค่ายแดง
อา
มันก็คือ Radeon RX เจ็ดหกร้อย
เออ ตัวนี้ อา นะครับ
เจ็ดพันหกร้อย เนี่ย แรม แปด กิกเท่ากันวันนี้
ครับผม
ซึ่งวันนี้ CPU ก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือ Ryzen ห้า เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ
อา
เดี๋ยวผมขอ test อะไรพวกนี้ให้หมดก่อน แล้วก็ผมจะรีการ test ใหม่ทั้งหมดรวมถึงโน้ตบุ๊กด้วย บอร์ด บี หกห้าศูนย์ เอ็ม ดี สาม เอช พี ครับ
ครับผม
แรมวันนี้ สามสิบสอง กิกเหมือนเดิม
ครับผม
อ่ะ แรม สามสิบสอง บอร์ด B
อา
Power หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ Plus Silver ทั้งคู่
จึงลงว่า โอเซปัส
sink ลงเป็น OCYPUS Delta เอ สี่สิบ ตรงนี้ แปดร้อยเก้าสิบ
โอเค
บาทเอง
ครับผม ไม่ถึงพัน <chuckles> โอเค
พอทอดเหล็กก็หนึ่งเทราไบต์ครับ อ่าหนึ่งเทราไบต์ดับเบิลยู
อืม
ดี Blue ตรงนี้
อาอา
เจ็ดห้าเอฟ
ครับ
OCYPUS บอร์ด
ครับ
B ห้าศูนย์ห้าศูนย์ แรม สามสิบสอง ตอนเลนหนึ่งเท
อา ตามมัน
สามห้า
สามหมื่นห้าพัน ครับ
อ่า แต่ถ้าสมมติว่าเป็น ไอ เจ็ดหกร้อย ก็สามสี่
อ้าว
วันนี้แดงถูกกว่าพันหนึ่งว่ะ
พันหนึ่ง โอเค
Forza Horizon ห้า
ครับผม
พลังดิบล้วนด้วย
พลังดิบล้วนนะ พลังดิบล้วนก่อน Full เอช
Full เอช ดีครับ
ดี <chuckles> ครับ
Extreme ครับ พลังดิบเนาะ ยังไงฮะคุณคิวฮะผลลัพธ์นี้กินไฟน้อยกว่าด้วยนะ
ครับผมยี่สิบ อานี่
มาดูเขียวดิ เขียวกินไฟ สองร้อยสิบหก กับ สองร้อยห้าสิบ
อาครับผม
อ่ะ
นะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน
โอ้โห แล้วเกมแรก Forza ครับ เขียวเป็นฝ่ายชนะไปครับคุณคิวครับ
โอ้โฮ
หนึ่งต่อศูนย์นะ จังหวะนี้ได้ประตูขึ้นนำจาก
ครับผม ฮะ <laughs> อะไรครับเนี่ย
ฮะ คุณคิว Full Ultra
ว้า Full Ultra เลยนะ
Red Dead Redemption สองคุณคิวครับ
ครับผมอันนี้คือปรับแบบปรับบ้าเลยนะ นี่ไง
โอ้โห กลับมาว่ะสิบเฟรมครับ
เออ เฮ้ย มีลุ้นนะเนี่ย นะครับ
ยังไงครับคุณคิว
อันนี้หนึ่งเท่านะ หนึ่งเท่า
ไม่ชนะคือชนะมึงอย่ามึงอย่าพูดสิชนะนิดเดียวไอ้เหี้ยนี่เออ
อ๋อชนะ ชนะก็คือชนะเหรอ โอเค
ชนะไหมแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเฟรมสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ชชนะชนะโอเค ครับผม เดี๋ยวเราฟอร์กันต่อ
เดี๋ยวเราฟอส Full ดีพลังดิบดีกว่าคิว
Extreme ด้วย
Full ดีดิบ Ultimate Ultimate
อัน อัน Ultimate เออ
เขียวแรงกว่าเยอะด้วยว่ะหกเจ็ดเฟรมสิบเฟรมตรงเนี้ยนะครับ
โอ้ แต่ก็ชัดเจนอยู่นะ
ถูกปะล่ะ
อ่ะ ก็ใช่ ก็ใช่เออนะครับ
โอ้โหเก็บคมๆเลยคิว
อืม
เออ
เฮ้ย เก็บหมด สามตัว อุ๊ย
เออ
อุ๊ย
เอา
ชนะ เขียวชนะ
เขียวชนะ
อ่ะเดี๋ยว Ghost of Tsushima ก่อน
ปรับ Full ดีปรับ Full ดีปรับสุดครับ
พลังดิบนะ
เกมอะไรครับ
นะครับ มันก็ มันก็
ผมว่าแดงแรงกว่าปะ
ที่ ที่ใกล้ๆกันนะนะครับ
ผมว่าแดงแรงกว่าปะแดงแรงกว่านิดหน่อยวะ
อืม
ผมให้เขียวแดงแรงกว่านะ
เขียวหรือแดง
ไอ้แดงแรงกว่าแดงแรงกว่า
แดงเลยว่านะ
แดงแรงกว่านิดหน่อย โอเค
ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ฉีกอะไรนะ
ไม่ได้ฉีก
นะครับ
อ่ะ
เฮ้ยซื้อจริงเขาซื้อกันจริงนะครับ
ซื้อจริงดิ โอ้โห
อืม ก็ไม่ได้
เฮ้ยผมว่าว่าจับแต่เท่ากันปะ
ดูไม่ออก อืม ดูไม่ออก
พี่ปอมีสิทธิ์จะมาเปิดสาขาภาคเหนือไหมครับภาคเหนือรออยู่
อืม ครับผม สั่งคอมสั่งคอมรับอยู่สาขารอได้เลยครับ
มีรอก่อนดิ
วันนั้นเลย
ใช่ครับแวร์วินมีดนะอันนี้
นะมินมิดเลย เดี๋ยวขอพลังดิบก่อนแล้วกัน
Full เอช ดี
พูดดีครับ Ultra ไปเลยครับ
อันต้าเหรอ
Ultra ไปเลยพลังดิบก่อน
เจ็ดสิบเฟรมเนี่ยนะ
ใช่ครับ พลังดิบก่อนนะ อันเนี้ยใกล้ๆกันแล้วกันนะครับ
อ่ะ
อืม
ใกล้ๆไหม
ลงมามันคนละเวลาด้วยนะครับแต่ขอแบบว่าอย่างนี้แล้วกัน
เออ เขียวไว้นี่ดิ
อืม ข้างล่างนี่ไง นี่นะครับ
สูสีว่ะ
นี่ที่เดียวกันเลย
ต่อไปอะไรนะ
แถวล่างนะเดี๋ยวล่างก็ได้ครับ มันก็เบาๆทั้งคู่ นะ
Full เอช ดี ไม่ได้ high ครับ
พูดดีวิธีครับพลังดิบนี่ครับ
ใช่ครับโอเคเขียวแรงกว่า
โอเค
เขียวแรงกว่า
คงคง คงยับยับแล้วนะครับ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ทำไมไม่ทำ ดี จี อาร์ เจ็ด โอ้คนที่ผมไม่ทราบเลยครับ
อืม
ใช่ก็ผมบอกคือไอ้คำว่ากระโดดไม่กระโดดต่างไม่ต่างคนเราแม่งไม่เหมือนกันเว้ย
ใช่ใช่ใช่แต่เดี๋ยวเทให้ดูนะครับ
อย่างเงี้ยกระโดดไหมบางคนบอกไม่ต่างเลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรคือการวัดค่าว่ามันต้องกระโดดครับ
เออ ครับผม
ใช่ครับ
ถูกต้องนี่ครับ
อ่ะถ้าสมมติว่าสามศูนย์ห้าศูนย์ไปห้าศูนย์เก้าศูนย์นี่กระโดดจริงไม่เถียง
อ่าใช่
อืม
มันติเดี๋ยวเดี๋ยว
<coughs>
ของผม เอ็ม อาร์ สามนะ frame gen balance ครับ
ใช่ เราตอบตามความเป็นจริงไง
ครับผม
สมมติว่าสามศูนย์ห้าศูนย์อัพไปห้าศูนย์ห้าศูนย์อย่างเงี้ยแบบไม่ไม่ได้จบหรอกเว้ย
อืม
คุณอัพไปห้าศูนย์ศูนย์ไปเลยนึกออกไหมเออประมาณนั้นนะครับผมก็จะเข้าใจกัน
ครับผม มัน happy ไม่สุดอ่ะ ใช่
อันนี้พอเปิด เอ อาร์ สาม Frame Gen เต้เต้ เอ อาร์ สาม Frame Gen เอ
เอ็ม อาร์สาม
อาร์
frame gen ครับกับ
เออ
ดี แอล ทู เอ็กซ์ นะครับ
เออมึงไม่บั๊กหรอกมึงแค่
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
มึงไม่นิ่งไง
อืม เมื่อกี้มันหวบเลยเห็นไหม
เฟรมเท่ากันเห็นปะถ้าพอเปิดเป็น
นะครับ
ทรี เอ็กซ์ ปุ๊บแม่
นี่เลย
แล้วยิ่งมา สี่จุดห้า ด้วยนะครับเวแวร์มี
ครับ
test ไปแล้วครับ
อืม
เอ่อ ทรี เอ็กซ์ ครับ
ครับ
หนีแล้ว
หนีสามสิบสี่สิบเฟรมแล้วนะครับ
หนีแล้ว หนีแล้วนะเราก็มี โฟร์ เอ็กซ์ ปิดด้วยนะครับ
อืม นี่ก็ต้องยอมนะแตกต่าง
ไม่ใช่พี่เปาผมเห็นเขาอัพจากสามศูนย์ห้าศูนย์ไปห้าศูนย์ห้าศูนย์ผมก็ยังงงอยู่งงว่ามันคุ้มจริงเหรอก็ก็ถ้าสลับเขาอะถ้าสลับเขาอะว่ามันคุ้มอะก็คุ้มครับบางทีบางครั้งเนี่ยเราเราเลือกเป็นผู้ชมที่ดีก็ได้
ก็ใช่ก็ตอบไปแล้ว เออ ถูกถูกต้อง
คือบางทีบางครั้งมึงออกข่าวอะไรมาอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าอัพเขาอัพแล้วคุ้มอ่ะก็ก็ก็คุ้มก็คือเขาคุ้มก็คือคุ้มของเขาก็ความสุขของเขาอะ
เขาคุ้มอืม ใช่
เออ
คนเราชอบไม่เหมือนกัน
ใช่
นะครับ
สุขใครสุขมันว่ะจบเออคำนี้จบเลยคุณคิว
สุขใครสุขมัน
สุขใครสุขมัน
ครับผม ARC Raiders กันนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวนี้นาว
Full เอช ดี Full เอช ดี พิกอีพิกพลังดิบ
Epic พลังดิบ
โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อย ของสู้อะไรไม่ไหวแล้ว
แม่ง flavor เขียวนะ
Favor จริงๆอ่ะ ทุกอย่างเอื้อไปยังเขียวหมดเลย
เอื้อไปเขียวหมดเลยนะ
มี ray tracing มีปรับ setting ง่าย ทุกอย่าง
เออเนี่ยลองแบบพลังดิบก็รู้แล้วเนี่ย
กินโอกินไฟเยอะ ครับ
ถ้าเปิดไอตัวไออะไรนะ reso upscale ก็เรียบร้อยครับดี
upscale เหรอ อ่า ครับ
แอล แม่งคล่องจัดเลยดูดิ
เดี๋ยวว่าพี่ปรับเปิดง่ายมากนะ
ไม่มีไม่มี multi frame gen ทู เอ็กซ์ เนี่ยดูดิจบเลยเห็นปะ
เนี่ย ปรับแต่ละทีเนี่ยต้องรอนะ มันค้างนะครับ อันนั้น ทู เอ็กซ์ กับ เอฟ อาร์ สาม ใช่ไหม
อ่าใช่
อืม นะครับ
บางคนบอกชอบเฟรมเยอะบางคนไม่ชอบเฟรมเยอะชอบนิ่งๆชอบพลังดิบมันแล้วแต่นะครับอืม
อืม ครับ จริงๆนะ
แต่จริงแล้วเกม
แหลกก็มีนะครับ
คนที่เล่น competitive จริงๆเนี่ยเขาไม่เปิด frame gen กันนะ
ใช่ นะครับ
rtx ครับจบแล้วครับคิวคุณชนะละใช่
อ่ะ แต่ ทู เอ็กซ์ เมื่อกี้แดง แดงดีกว่านะ นะครับ
อุ้ยคิวกูโดนคิวกูโดน
เฮ้ย อะไรยิงโดนยิง โดนยิงโดน
อันนี้อันนี้อันนี้ ทรี เอ็กซ์ ฉีกนะทรี
ครับ
เอ็กซ์ หายนะ
หายเลย
ทรี เอ็กซ์ หายนะ โฟร์ เอ็กซ์ จบครับผมว่าจบจบแล้วครับ
ครับผม หลังจากนี้คงโดนยับๆแล้วแหละนะครับ
ไม่แย่ครับโอ้โหสำหรับสำหรับ
อืม
อาร์ Render ครับไม่แย่คุณคิวครับไม่แย่ครับเห็นป่ะ
อ่า สองร้อย สองร้อยยี่สิบ กับ ร้อยห้าสิบ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเจมผมก็สู้ได้ดีนะ
สู้ได้ดีครับ แต่ เอฟ อาร์ สาม นะ
ใช่ครับ
ภาพมันก็ไม่ได้ดีมากมายอะไรนะ เอา Battlefield หก
อ่าปรับอะไรครับ
ปรับ Full เอช ดี ปรับ High พอนะครับ พลังดิบ
พลังดิบครับนี่ก็เรียบร้อยหรือเปล่าครับคุณคิวครับโอ้โหแล้วคือพลังดิบพอสู้ได้นะครับ
อืม ใช่ใช่ มันไม่ได้ ไม่ได้ฉีก
พลังดิบพอสู้ได้นะคุณคิวครับ
เห็นไหม ร้อย ร้อย ร้อยเก้าสิบ เก้าสิบเก้าเนี่ย
พลังดิบพอสู้ได้ครับ
อืม
เปิดตัวช่วยพอเลยครับ upscale upscaler ครับวันนี้พลังดิบพอสู้ได้นะ
ครับผม ใช่ใช่เนี่ยพอๆกันเลยนะ
อ่า พอเหม่อเหม่อนะ
อ่าเนิมมาเหมอ
พอเราไปเล่นเดียว ทู เอ็กซ์ ปรับลื่นมาก
เห็นไหม
เห็นปะ
ห้าสิบเฟรมที่นำเขียวมานะครับ
แดงแรงกว่า
ใช่
ถ้าเปิด เอฟ เอส อาร์ Frame Gen
ใช่
คือปกติ เอฟ เอส อาร์ Frame Gen มันจะมากกว่า Frame Gen ทู เอ็กซ์ อยู่แล้วเห็นปะ
ครับ นี่นี่นี่
ร้อยเจ็ดอะไรนะ
ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยสี่สิบ นี่นี่ครับ
โอ้แรงกว่าครับ
อ่า
เขียวบอกผมเพิ่งเกียร์สอง
อืม
ต่อไปเขียวบอกจะเกียร์สามเข้าไป
เกียร์สาม เกียร์สาม ตัวใหญ่อะเกียร์สาม
เกียร์สามเข้ามาเขียว
เอาตุยลองจุบ
เอฟ เอส อาร์ มันแรง
แรงแรงอยู่แล้วนะครับ มา
มากูตื่นละคิวถอยหลังกลับ
เฮ้ย
อ่ะพอเปิด ทรี เอ็กซ์ ครับเอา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 กูไปติดอะไรนี่เฮ้ย
รถ รถถัง รถถังชน รถถังชน เออ
อ่ะ
ที เอ็กซ์ เท่ากับเอ อาร์ สาม เลย นี่ครับ
แอดมินแก้ปัญหาให้ไวมากบริการการขายพี่ดีจริงของครับ
ขอบคุณครับ อ่ะ แต่เขียวมีอีกไง
เขียวไม่จบครับเขียวมีโฟครับ
น่าจะแบบเวอร์ไปแล้วแหละนู่นนะ ร้อยแปดสิบครับ กับ สองร้อยสี่สิบ
ถ้าผมซื้อคอมมาจากนอกร้านแล้วเอามาให้ iHAVE ประกอบให้ได้ไหมครับ
<laughs>
เนาะเราไปซื้อ iHAVE ให้หมดเลยวะ
จริง นี่ครับ โคตรเท่อะ
<laughs> ไม่ได้นะไปกดคูปองคูปองมา
เออ
ซื้อมือสองมาแล้วให้ iHAVE ประกอบให้แล้วจะเอาบริการหลังการขาย iHAVECPU เนี่ยอันเนี้ยไม่ได้นะอันนี้เหลี่ยมนะเหลี่ยมนาเตอะไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ ครับผมเหลี่ยม <laughs>
iHAVECPU จะบริการเต็มข้อบริการให้ดีที่สุดแบบเปิดโหมดแบบสูงสุดก็คือคนที่ซื้อ iHAVE ทั้งเครื่อง
ใช่ครับ
ใช่
หรือซื้ออะไรก็ตามจากไอแฮปไปนะครับ
ใช่แต่อยู่ดีให้ iHAVE ประกอบให้เนี่ยอันนี้เหลี่ยมคืออยากได้บริการ
เหลี่ยม ใช่
นะครับไม่ได้นะต้องคุยกันก่อนนะครับ
อืม
ไม่เหมือนกันนะครับ
นะครับ อ่ะ
Full เอช ดี ครับ
Full เอช ดี
ดี แอล Balance Frame Gen
ทู เอ็กซ์ ปิด Ray ไปก่อน
อ่ะเราปิด ray ให้แล้วกัน
ครับผม แต่ปรับสุดนะ
อ่าผมไว้ผมปรับสุดท้ายแล้วกันแต่ว่าอันนี้คือวงเล็บว่าไม่เปิด
ครับผม
ray
ครับ ไม่เปิดเลย
แต่สุดท้ายเดี๋ยวเปิด ray ให้ดูก็ได้
เปิดได้
อ่าอันนี้คือ ทู เอ็กซ์ ก่อนอ่า
อืม
ทู เอ็กซ์ บอกอันนี้ ทู เอ็กซ์
ครับ
แดงเปิด เอ อาร์ สาม เอ อาร์ Frame Gen
เขียวเปิด ทู เอ็กซ์ อ่า
อ่าผมเปิดเอ่อเปิด
นะ
โฟร์ เอ็กซ์ ปั๊บหนีไปเลย
ก็ แดงเล่นได้นะครับ แดงเล่นได้
เออ
ไม่ได้แย่อะไรนะครับ สี่สิบเฟรมนะครับ
เออ
สี่สิบเฟรม
ไอคิว
ครับผม
ต่อไปถ้าเราลองเล่นเออเรากลับมาที่ Frame Gen ทู เอ็กซ์ ไอคิวเปิด เอ อาร์ สี่ Frame Gen ไปเดิมแต่เราลองเปิดเอ่อเปิด Ray Tracing สักนิดนึง
เล
ปรับเป็น Ultra ก็พอ
อาเรอันต้า
อาร์ Ultra
ยังไม่ยุ่งกับผาด
ไม่ยุ่งผ่าน
โอเค
โอ้ย
เรียบร้อย
ไปสู้ได้นะ
เฮ้ย ไม่แย่ แดงไม่แย่
ไม่แย่ไม่แย่แดงไม่แย่
ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับ
แต่เขียวเล่นได้แล้ว
ใช่เรียว
เขียวถ้าไปเกียร์สามไป ที เอ็กซ์ ก็เตะเกียร์สามถ้าไปที
อุ๊ย
เอ็กซ์ ก็ดูแล้วร้อยห้าโอ้ย โอ้อันนี้เปิดเปิด ray ให้นะ
อืม
ถ้าเปิดเป็น โฟร์ เอ็กซ์ ก็เรียบร้อยครับ End Game แปดสิบห้า เฟรมครับ
ครับผม โอ้ แทบเท่าตัวครับ
ใช่ครับ อ่ะ Clair Obscur ครับ
แล้วก็ปรับภาพ Epic ไปเลย
อ่ะผมเปิด ดี แอล Balance ก่อนแล้วกัน
นะ
ถ้าเปิด ดี แอล Balance อ่ะคิวถ้าเปิด ดี แอล Balance นี่คือเฟรมที่ก่อนไปทำ frame gen นะ
ครับ แป๊บนึงนะ
เนี่ยเห็นป่ะมันจะมันจะไม่เกิด input lag มันก็พอได้หกสิบกว่าเฟรมตรงนี้อันนี้มึงเปิด frame gen ยังไม่เปิด
ยัง ยังครับ
อ่านี่อันนี้คือต่างคนต่างเปิดแค่ ดี แอล Upscale เฉยๆถ้าแบบทั้งโลกเนี้ยมันมีการ์ดจอให้เลือกแค่สองรุ่นเนี่ย
Upscale ใช่ อืม
ห้าศูนย์ห้าศูนย์กับเจ็ดพันหกเนี่ยแล้วจะเพิ่มพันหนึ่งเพื่อซื้อค่ายเขียวเนี่ยถ้าเป็นผมนะผมเพิ่ม
โอเค เอาแค่สองตัวนี้พอ
เอาแค่สองตัวนี้พอ
เพิ่มครับ
ผมเพิ่มเพราะดูจากอะไรหลายๆอย่างพลังดิบเป็นกับ
พอกัน
เจอ frame gen โฟร์ เอ็กซ์ เจอ multi frame gen ทุกอย่างก็ชนะหมดก็แพ้หมด
ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะเชียร์แดงยังไง
ใช่ เอฟ อาร์ สี่ ยังไม่มีเลยเนี่ยนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะเชียร์แดงยังไงก็ยกเว้นว่าพันหนึ่งอาจจะมีความหมายสำหรับใครหลายๆคน
ใช่ ใช่
ผมย้ำอีกรอบนะท่านผู้ชมครับผมไม่เคยเชียร์ให้ซื้อสามศูนย์ห้าศูนย์ สาม สามศูนย์ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์นะ
อืม
ผมรู้ไหมว่าอะไรเชียร์ให้คุณซื้อเงินในกระเป๋าคุณต่างหากกับความคุ้มค่าของคุณต่างหากที่เชียร์ให้คุณซื้อสองการ์ดจอสามศูนย์ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ครับ
ครับ
เชื่อผมดิการซื้อการ์ดจอที่ดีหรือว่าการซื้อการ์ดจอที่คุ้มเนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องในฝันของใครหลายๆคนอยู่แล้วที่ที่ตัวเองอยากมีการ์ดจออย่างแรงแต่คุณอย่าลืมนะว่าความฝันกับความจริงแม่งไม่เหมือนกัน
ครับ คนละเรื่องใช่ คนละเรื่องกันนะครับ
ใช่ไหมสุดท้ายก็พยายามเลือกที่มันมีความสุขมันไม่มีรุ่นไหนที่มันแย่ไปหรอกครับเพราะสุดท้ายคนที่ว่าไอ้อย่าไปเล่นรุ่นนี้เลยข้ามได้ข้ามกากได้กากกูก็อยากจะถามมึงว่ามึงใช้การ์ดจออะไรอยู่วะ
อืม
ถึงไปบอกว่ากากอย่างงู้นอย่างงู้นแย่อย่างงู้นแย่อย่างนี้
มันเหมาะ มันมีคนที่เหมาะกับมันอยู่นะครับ จริงๆ
และนี่คือมุมมองของเปาจาก iHAVECPU ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ